สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ มาอีกแล้ววันนี้ขยันหน่อยนะ <laughs> วันใดที่จริงๆมันน่าจะมีคลิปเยอะนะ แต่แบบผมงานยุ่ง เออ หรืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่อง keyword ให้ดู ว่าถ้าเกิดเรามีเทคนิค keyword นะครับ เราสามารถที่จะหา keyword ที่ทำให้ของมันขายดีขึ้นได้ แปลกประหลาดมากนะคำนี้ยาวด้วยเป็น long tail keyword แต่ มันไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เป็นว่ามันขายดีกว่า keyword หลักซะอีกนะครับ อืม นะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนเข้าเรื่องขายของนิดนึงนะครับ oatonline dot com สอนขายของออนไลน์ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ ขาย ebay amazon นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มทำนะครับ ก็แนะนำเริ่มทำ ebay ก่อน เพราะว่าจับเสือมือเปล่าได้ ไม่ต้องลงทุน เสร็จแล้วพอเรามีงบประมาณแล้วแนะนำให้ทำ Amazon ต่อ ยอดขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ อ่ะ เพื่อนๆคนไหนทำเป็นอยู่แล้วก็เก็บไอเดียไป แต่คนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับ และสนใจเรียนทางลัดนะฮะ ไม่ต้องเอ่อฝึกด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกนะครับ oatonline นะฮะ .com สอนขายของผ่าน ebay และ Amazon สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ ครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า เอาสินค้าตัวนี้ก่อน ดูภาพ ตามภาพเลยฮะ ตามภาพเลยฮะ แนวนี้ก็คือช่วง เอ่อ ช่วงฤดูหนาวนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ ขายได้ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ อ่า ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ดูแล้วต้นทุนถ้าจะไปหามาลงทุนจาก จีนก็ไม่น่าจะเกิน สองร้อย สามร้อย นะฮะ กำไรแน่นอนบอกเลยนะครับ นำเข้าจีนมาก็ตกกิโลละตีไปไม่เกิน ยี่สิบ บาท นะครับ ดูแล้วขายฝรั่งคุณยังมีกำไรหลายร้อยบาทนะครับ ธุรกิจนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ ขอเฉลย ขอเฉลย อ่ะ สำหรับสินค้าตัวนี้นะ ก็โค้ด เอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค สอง นะครับ อ่า ก็มาเข้าเรื่องก่อน มาเข้าเรื่องก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปถึงโค้ดอะไรก็แล้วแต่ แต่ความน่าสนใจอะครับ มันก็คือเรื่องการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ของ ธุรกิจนี้ เออ เฮ้ย ไม่ดิ สินค้าตัวนี้ เดี๋ยวนะ สินค้าตัวนี้ขายได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม เป็นสินค้าหน้าหนาวนะครับ แล้วก็ โอ้ เดี๋ยวเป็น part สองดีกว่า แต่ก่อนไป part สองนะครับ หาสินค้านะฮะ วิเคราะห์ความต้องการของตลาด แล้วก็ลงเยอะๆ นะครับ อ่า นะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณลงเป็นร้อยชิ้นขึ้นมาดีเบยอดขายเป็นแสน กำไรก็หลายหมื่น บอกเลยว่าอยู่เมืองไทยสบายนะครับ เดี๋ยวไปเคาะ part สองก่อนดีกว่านะครับ นี่แต่ปัญหาของหลายๆคนคุณรู้ไหม ทำงานคนเดียว ผมจะบอกนะจริงๆการทำ eBay เดือนแรกคุณขายได้ สองสาม ชิ้นนี่ถือว่า success แต่บางคนไม่เคยรู้ว่าอะไรวะกูเหนื่อยมาตั้งเดือนนึงขายได้สองชิ้นกูไม่ทำละ คุณหารู้ไหมว่าถ้าคุณยังลงต่อไปทุกวัน วันละชิ้นสองชิ้นหกเดือนคุณดูสิ แล้วก็ตั้งเป้าหาของที่มีกำไรจริงๆ อย่างเพื่อนคนนี้คุณเปิ้ล ขายของ หนึ่งชิ้นเอง เก้าสิบแปด ดอลลาร์ เกือบ สามพัน บาท เดี๋ยววันนี้ได้มาหนึ่งออเดอร์ ทุนสินค้า ห้าร้อย ค่าส่ง แปดร้อย นี่ชิ้นเดียวนะ นี่ชิ้นเดียวนะ นี่คุณเปิ้ลบอกมาชิ้นเดียวนะ ไอ้เก้าแปดนี่ตีจริงๆ ยุคนี้มัน สามพันหนึ่ง ด้วยนะ อ่ะ ทุนสินค้า ห้าร้อย บวกๆ ผมให้ หกร้อย เลย อ่ะ ค่าส่งอีก แปดร้อย คุณดูครับ ขาย eBay ครับ ถ้าคุณหาของเป็นเทคนิคนี้แหละ ที่ผมจะสอนในคลาสของผม คุณเปิ้ลตอนแรกอยากทำ Amazon ด้วย แต่ Amazon มันต้องลงทุน ผมก็แนะแนวคุณเปิ้ลว่า เฮ้ย ทำ eBay ก่อนดีไหม มันจับเสือมือเปล่าได้ ไม่ต้องลงทุน คุณเปิ้ลนี่เป็นบุคคลที่พูดเลยว่าต้องเก็บเงินเรียนมหาลัย คุณเปิ้ลก่อนมาเรียนผมเนี่ย เขาต้องไปทำงานแบบเหนื่อยแลกเงินเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนที่มหาลัย แต่หลังจากที่เขารู้จัก eBay แบบผมสอนเขาอย่างเงี้ย เขาไม่ต้อง คืองานเขายังไปอยู่ส่วนหนึ่ง แต่มันมีรายได้เพิ่ม ดูเดชชิ้นเดียวเนี่ยกำไร พันเจ็ดร้อย ขายได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญของที่ผมพูดเสมอว่าขายฝรั่งกำไรดี คุณดู คุณดูไปเลยก็ได้ ของที่ขายใน Shopee ส่วนใหญ่แล้วกำไรกี่บาท คุณต้องขายกี่ชิ้น คุณต้องมานั่งนะ บางคนไม่เคยทำไม่รู้นะ คุณลองนั่งแบบเอากล่องมาแบบไม่ต้องขายจริงก็ได้ แล้วลองทำเป็นแพ็ค bubble สักยี่สิบกล่องว่าคุณใช้เวลากี่ชั่วโมง ชิ้นนี้ชิ้นเดียวคุณเปิ้ลใช้เวลาไม่นานเพราะมันแค่กล่องเดียวกำไรพันเจ็ดนะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มอะครับ ที่ผมบอกว่าคุณเปิ้ลก็เป็นเดือนแรกคุณเปิ้ลขายได้ สองสาม ชิ้น แต่เขาไม่ท้อ เขายังลงต่อไปนะครับ เนี่ยในกลุ่มก็จะมีบอกเนี่ยมีเพื่อนที่มันเกิดขึ้นจริงละเนี่ยเขาลงทุกวันคุณคุณเบบี้นาลีนี่เขาก็ลงทุกวัน ตอนแรกเขาเรียนกับผมไปตอนยังไม่มีกลุ่ม มันอยู่โดดเดี่ยวไงพออยู่โดดเดี่ยวเฮ้ยกูไม่ทำไม่ทำมันรู้สึกแบบไม่รู้สิมันท้อ แต่พอผมสร้างกลุ่มคุณเบบี้นาลีนี่ก็เป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้อ่ะออกหกชิ้นภายในสองเดือนผมบอกเลยปกติ แต่ตอนนี้คุณนาลียังโพสต์ทุกวันนะฮะคุณนาลีเนี่ยยังโพสต์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณปุ้มก็ลงลงเริ่มมีแบบเพื่อนๆมาลงแล้วก็ให้กำลังใจกัน และเดี๋ยวนะฮะใครยังไม่เริ่มต้นเนี่ยคุณดูคลิปผมนี้ไว้ แล้วอีกประมาณสักอ่ะคุณนาลีเขาบอกภายในสองเดือนละเหลืออีกสี่เดือนสี่เดือนตอนนี้ปลายปีเอาง่ายๆคุณลองเข้ามาตอนเมษาพฤษภาว่ากลุ่มของผมที่ผมจะเอามาอวดในคลิปนี้มันเป็นยังไง มันสำคัญจริงๆนะกับการทำงานคนเดียว แต่ว่าส่วนหนึ่งแหละ คนที่เรียน eBay กับ oatonline ไปแล้ว ผมพูดเสมอนะครับ แจ้งผมมา แจ้งขอเข้ากลุ่มมา ไม่คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นแรงบันดาลใจ เห็นเพื่อนๆเห็นรุ่นพี่ว่าขายได้กำไรตั้งพันเจ็ด เห็นเพื่อนๆเฮ้ยเขาเริ่มขายได้แล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกภายใน สองสาม เดือนแรกยอดอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คุณต้องทำให้ได้วันละชิ้นเป็นเวลา หก เดือน แล้วเดี๋ยวคอยดูระเบิดระเบ้อเลยกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เพิ่งเปิดมาประมาณ สาม เดือนนะครับ แต่ก็มันมีบางคนแหละทำตั้งแต่วันแรกก็เป็นส่วนน้อย บางคนก็จ้องจ้องเพื่อนๆอยู่ยังไม่ทำก็มีเยอะ แต่นั่นแหละ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักประมาณกลางปีหน้านะฮะ คุณจะเริ่มเห็นคนที่ทำมา หก เดือนเต็มๆ คนที่แบบว่าเท่าที่ผมเห็นนะประมาณ หกเจ็ด คน หกเจ็ด คนเนี้ย กลางปีหน้าเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจอะไรในกลุ่มอีกเยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆรุ่นเก่านะครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ แบบเฮ้ยทำไมฉันไม่ success วะ ลองเข้ามาในกลุ่ม เห็นเพื่อนๆแล้วก็ลองทำตามในกลุ่ม เห็นสิ่งที่ผมบิวในกลุ่มนะครับ ตั้งอยากให้มันตั้งใจจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มนี้ นะครับ ก็เชิญชวน แล้วก็เพื่อนๆรุ่นใหม่นะครับ ใครที่มาสมัครโรงเรียนกับ eBay กับ oatonline แล้วก็แจ้งด้วยว่าขอเข้ากลุ่มครับ อยากเข้ากลุ่มครับ แน่นอนฮะ ผมเชิญเข้ากลุ่ม ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับคอร์สเรียนทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าอยากให้แบบคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย คุณได้กำไรเท่ากับค่าเรียน ทุกคน win-win คุณได้ความรู้ กำไรคุณคืนทุนหมดละค่าเรียน เพราะว่าเราขายของ eBay แบบจับเสือมือเปล่า ขายของครับ สั้นๆครับ นี่ก็คือเพื่อนที่เริ่มทำ eBay มาก่อนนะครับ จนยอดขาย eBay หลักแสนนะครับ แล้วก็พอเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการขายออนไลน์ก็คือเริ่มทำ Amazon นะครับ ภาพนี้ก็คือเริ่มทำ Amazon มาประมาณ หก เดือนนะครับ ยอดขายล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปนี้ผมอัดเดือนธันวากลางๆเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูยอดพฤศจินะครับ ยอดพฤศจิก็ดูตามนี้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ ก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ทำมาแล้ว หก เดือนแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นทุกเดือนเลยครับ นี่ก็คือ เพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon นะครับ หลังจากที่ eBay เริ่มรู้แกว เริ่มรู้ไส้ยอดขายเป็นแสน แล้วก็มาต่อยอด Amazon นะครับ อ่ะ มาวิเคราะห์ธุรกิจนี้หน่อย ผมก็ไป search long tail keyword นะครับ นี่มี men ด้วยนะฮะ men อะไรเพื่อนๆลองเดาหน่อยนะครับ ใน keyword หลักก่อน keyword หลักของธุรกิจนี้นะครับ ที่ มีคน search เยอะมากนะครับ ข้อมูลมีข้อมูลบน Amazon ด้วยนะ ข้อมูลบน Amazon เนี่ยคน search ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ นี่คือ keyword หลักนะครับ แต่คุณดูนะ เปอร์เซ็นต์การขาย keyword หลักนี่ก็โหดมากนะฮะ ขายได้ สองหมื่นหกพัน จากสินค้าที่ search จาก keyword หลักเนี่ย search เจอประมาณ สี่แสนสองหมื่น คุณดูนะ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ เอาเอาใหม่ สองหกศูนย์เจ็ดแปด นะครับ หารด้วย เอาเวน เอาใหม่ สองหกศูนย์เจ็ดแปด นะครับ หารด้วย สี่สองสอง เก้าเก้าเจ็ด เปอร์เซ็นต์ออกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็น keyword ที่ทุกคนรู้กัน คนก็แห่มาขาย เพราะรู้ว่าคนซื้อเยอะ แต่เนี่ยผมไปเจออีก keyword หนึ่งเนี่ยจากเครื่องมือ นะครับ คน search Amazon จริงๆ แค่ ห้าร้อย นะครับ keyword นี้นะ เอ่อ ไปดูใน Google หน่อย ใน Google เนี่ยนะครับ เอา keyword หลักก่อน keyword หลักอ่ะ คน search สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ จะขายดีมากช่วงปลายปีเหมือนกัน ธุรกิจหน้าหนาวนะครับ คือตัวเนี้ยปีนี้ไม่ทันละนะ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ รู้ข้อมูลนะครับ ลงทุนเนี่ยปีหน้า work นะครับ ใน keyword ใน Amazon เนี่ย คนยังหาเมื่อกี้ก็คือประมาณ ห้าร้อย เองใช่ไหม ก็ถือว่าน้อยนะ ถูกไหม บางคนอาจจะไม่สนใจแต่ดูสิใน Google คนก็ search ตั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่น้อยนะครับ เอาในแง่ของคน search ก่อนนะ หมื่นเจ็ดพัน ผมว่าไม่น้อย ไม่น้อย จาก key หลัก สองแสนเจ็ดหมื่น หมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่น้อย แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณเห็นแล้วคุณจะอึ้งตรงนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ คุณดูนะ key หลักอ่ะ คนมาแห่ขาย สี่แสน กว่า แต่ถ้าเกิดคุณสามารถหา keyword หลบหลีกนะครับ keyword หลบหลีก นี่ ใน keyword เนี้ยนะครับ เหลือคู่แข่งจาก สี่แสนสองหมื่น สินค้าตัวเดียวกันเลย หกพันเก้าร้อย มีคนใช้ keyword นี้อยู่นะครับ เพราะคุณสามารถหา long tail keyword ได้ และเป็นคำที่ลูกค้าพิมพ์จริงๆนะฮะ นี่คือคำนี้เลย เนี่ยคำที่ลูกค้าพิมพ์จริงๆบน eBay เช็คมาแล้ว จากคู่แข่ง สี่แสน เหลือ หกพันเก้าร้อย และขายได้ สามพันห้าร้อย คุณดูนะ สินค้าตัวเดียวกันเลยนะ เมื่อกี้ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้นะครับ สามห้าสี่ศูนย์ นะ หารด้วย หกเก้าสี่ศูนย์ โอกาสขายได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สินค้าตัวเดียวกันเลย keyword เปลี่ยน โลกเปลี่ยน เห็นอะไรไหม เจ๋งไหม แล้วตัวนี้ก็กำไรใช้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลงทุนผมแนะนำตัวนี้อาจจะต้องลงทุนเหมือนเดิมฮะ ตัวนี้ก็กลางปีเริ่มสั่ง หนึ่งหกแปดแปด หน่อย เอาลงทุนสัก สิบยี่สิบ ตัวก่อน ขายไม่หมดไม่เป็นไร ปีหน้าขายได้อีก แต่ถ้าคำ keyword ดีก็ขายได้เกือบหมด ก็ผมว่าสต็อกมาได้นะครับ ลงทุนจากจีนมาผมว่าต้นทุนร้อยนึง กำไรตัวนี้ก็จะมาน่าจะ เจ็ดแปดร้อย ถ้าขายได้บน eBay ชิวๆเลยนะครับ อ่า นะ ก็ถือว่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆ สมาชิกนะฮะ อ่า อยากได้ keyword ด้วย อยากได้ลิงก์ตัวนี้ ไอเดียตัวนี้เพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ keyword ด้วย อย่าลืมขอเชิญเลยมาได้ที่โค้ด เอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค สอง เราต้องขยันนะครับ ขยันทุกวันไม่ใช่แบบเอาเวลาไปทิ้งอะไร ถ้าคุณอยากมีรายได้นะครับ คุณอยากอยู่แบบสบายๆนะ เราต้องขยัน ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เกี่ยวกัน แต่นี่คือเรามีความสนใจในแง่ของการขายของออนไลน์ ขายฝรั่งกำไรดี นะครับ ถ้าคุณสังเกตคุณจะดูได้ว่าโอ๊ตออนไลน์เนี่ยปล่อยคลิปทุกวันเราขยันเราหาสินค้าไอเดียมาให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคนไหนคิดว่าโอ๊ตออนไลน์ดูแลน่าจะดีอ่ะให้ดูอะไรนิดนึงนะ วันนี้ก็มีเพื่อนมารีวิวให้ด้วยครับ นี่นะครับ คุณซูก้าฮันนี่คิสนะครับ นอกจากจะขายอะไรดีแล้วปังนะฮะ อ่า คุณโอ๊ตแล้วกันนะฮะ ยังมีเทคนิคเรื่องลด cost ด้านการส่งอีกชอบตรงนี้มากค่ะกำไรเยอะเลยขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อีกคนนึงฝากผมมารีวิวนานแล้วนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้อัพคลิปสักทีนะฮะ มีเพื่อนอีกท่านหนึ่งมารีวิว เอาไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอเดี๋ยวไหนวะ เอ้า หาไม่เจอซะงั้น แป๊บหนึ่งนะ รีวิว รีวิวอยู่ไหน รีวิวอยู่ไหน คือแกมารีวิวนะ แล้วแกก็ฝากให้ผมแบบไอ้นี่ด้วยนะครับ อ่า โอเค เจอละ การันตีค่ะ อยู่มาสองปีแล้วถามได้ตลอด ช่วยแก้ปัญหาให้ตลอด แนะนำทุกเรื่องที่เราขอความช่วยเหลือจริงจริงค่ะ ถามได้ทุกช่วงเวลาด้วยค่ะ ไม่มีวันหยุดราชการ ขอบคุณคุณชื่นจิตด้วยนะครับ ในการรีวิวครั้งนี้นะ ก็นี่แหละครับ โอ๊ตออนไลน์เราอยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องนะครับ หลังจากเรียนไปแล้วนะฮะ ดูแลตลอดชีพนะครับ หากคนไหนอยากซื้อประสบการณ์ไม่อยากลองผิดลองถูกเองนะฮะ อยากทำ eBay Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดี ติดต่อเรียนได้ที่ oatonline dot com นะครับ ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า นะครับ อ่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับ เรียนไม่เรียนไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอคลิปนี้นะครับ บน Facebook ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเจอบน YouTube ที่เราเน้นมากๆนะครับ ก็ฝาก Subscribe เป็นเอ่อเพื่อนกันนะฮะ บนนี้นะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้อัปเดตให้คุณด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปเนี่ยมันจะได้เตือนให้เกิดเพื่อนๆเห็นด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ